โอ้โห
ว้ายไปไหนเนี่ย
มันจะม้วนลงสักหน่อย
เออ
2-11 ปิดได้หรือเปล่า ปิดได้หรือเปล่า
อ้าวเกมเลย หมดแรงแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นนาน
ไหน
อยากกินน้ำก่อน
หมดหมด
แล้วเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนข้างไหมหรือไม่ อ่ะ ให้เกิด
ผมเสิร์ฟเหรอ
ตอนนี้เลย1-2
ผมเสิร์ฟสิ
ตอนนี้เสิร์ฟครับ
ไม่ใช่ฝั่งนี้พี่ลุงเสิร์ฟคนแรก ตลอดเลยอ่ะ
แงมแงมนี่ดังแงม
เปิดกล้องเปิดกล้อง ได้
ไม่ยอมได้เหรอ
ไม่ได้แล้วเสิร์ฟ สี่ลูกต่อสามลูกต่อหนึ่งได้ไง
ศูนย์
งั้นเสิร์ฟกินเลยดีกว่า
ได้เลย โอ้โห ต้องการโลกตายใช่ไหมเนี่ย
ก็เสิร์ฟทดลองอ่ะ
1-0นะ
สอง สอง เอาอีก โอ้ยมาลูกเนี่ย ใช้ผ้าดีกว่ามั้ง หักแล้วเหรอหักแล้วเหรอ โอ้โห ไร้กาดอ่ะ
ศูนย์แล้ว
ท็อปทำไมต้องทำเสียงขู่ด้วยอ่ะ
แกไม่เอาจะล็อกเลย
2-1
โอ้ย
ยกไป
เอา หกหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
กินอย่างเดียวเลยอ่ะ ครับ
ยก เอาไม่ถูกแล้ว
4-2
4-2เอา ยกเบา
ยังไม่ได้เลยว่ะ
เพิ่งแบ็คลูกเดียวเอง
2 ไอ้4-3
เอาเสียเท่าแล้ว
4-2
พี่โฟดีกว่า
ลงไหม
เอาลงพื้น ห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว ไหลเป๋ละ เอาหกแล้ว2-6แล้ว ยก ยอด
เท่าไหร่7-3นะ
ยอด อ้าว จะเล่นทางอะไรขนาดนั้นไม่รับหรอก เจ็ดแล้วนะ
เฮ้ย
ตาม
ไม่ให้ถามหรอก
ลุย
ยก โอ้โหมุดขนาดนี้เลยเหรอ เจ็ด
ใช่เก็บ
ใช่เหรอ3-7 27ก็37โกงแต้มเหรอ
เมื่อกี้เก็บสี่
ไม่ใช่37
ใช่หรือเปล่า
37 37ตลอดอ่ะปากเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละทำให้คู่ต่อสู้เสียสมาธิ
โอ้ย
เนี่ย
9-3แล้วยังมา 5-7 ได้
ไปไหนวะ
เผลอแป๊บเดียวอะพี่ โอ้เจ็ดสี่ โอ้ไม่ไหว เสิร์ฟยิงเลย
9-1
สมาธิเสีย
เห็นไหมครับผม
โอ้ โกงอ่ะ สวยครับพร้อมพี่พร้อมแล้ว เจ็ดโล
เท่าไหร่นะ เหมือนผมรับลูกเลย
ใช่
4-3แล้ว
ครับผม ไม่พอแหมยังไม่ให้ขึ้นไปเท่าเลยลูกอย่าเท่าแหม
ยกไป
เอาดิ
ยกไป ยกไป ยกโฟ8-7
น้ำ ลง
ลงสิ
เอาดิ
ไม่เอา
ดิ
ไม่เอา โอ้
อย่าเท่า
เท่าไหร่นะ 7-3
ครับผม ลง เสียดาย9-8
7-4ครับ 7-5
โอ้โหเสิร์ฟกินเลยเหรอ
อยู่แล้วรู้แล้ว
เจอแล้วเหรอ
อะไร เอฟตัดสินครับ จะตัดสินก็ไม่บอก
โอ้โห ทำให้สมาธิคู่ต่อสู้เสียไม่ได้จับเปล่า
9-5ครับ
เฮ้ยเอฟทำอะไรอ่ะ
โหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้นั่นพี่หมอฉายากำแพงเงาปีศาจอดีตเลยนะน่ะ
9-6
ต่อหน้าเราชาวยุทธเลยนะเอฟ
สวยเนี่ย
สวย
พูดงี้เลยต้องบุกเลย เท่าไหร่ 16นะ
กำแพงปีศาจต้องตั้งรับเปล่าพี่
เรารับไม่บุกเลย 17
ถ้าลองโกงเหรอพี่รับแต้มโกงนะ ไงหาสีสักห้าดีกว่า หมดแล้วนะ ผม
จบไหมนะ จบเลย
ลงไหม
โอ้ยเสิร์ฟจริงขนาดนั้นเหรอโอ้ยตอนจริงก็ได้
2-0
ไม่ได้หลัง ก็เดี๋ยว
อาจารย์ไปเลยป่ะ
เราก็แพ้แล้ว
เอา
อ๋อ
เข้าตา
ครับครับผม